เป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพสำหรับตน ได้ประโยชน์หลายสถานเพราะการเรียน จงพากเพียรยังกิเลสจะเกิดผล ถึงลำบากตรากตรำก็จำทน เกิดเป็นคนควรหมั่นขยันเรียน เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ และสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ดิฉัน นางสาวพิชยธัญญา อิ่มบุญ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า โรงเรียนบ้านไทยสามัคคี ในวันนี้ ดิฉันจะมากล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อ การอ่านกับการเรียนรู้ตลอดชีวิตค่ะ จากพจนานุกรมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ให้ความหมายไว้ว่า การอ่านหมายถึง การว่าตามตัวหนังสือ หากออกเสียงด้วย เรียกว่าการอ่านออกเสียง หากไม่ต้องออกเสียง เรียกว่าการอ่านในใจ การเรียนรู้ หมายถึง เข้าใจความหมายของสิ่งใดสิ่งหนึ่งโดยประสบการณ์ ตลอดชีวิต หมายถึง ช่วงชีวิตตั้งแต่เกิดจนสิ้นอายุขัย การอ่านกับการเรียนรู้ตลอดชีวิต จึงหมายถึง การทำความเข้าใจเรื่องราวต่างๆ จากตัวหนังสือ เพื่อเพิ่มพูนประสบการณ์ตลอดชีวิตค่ะ การอ่านนับว่ามีประโยชน์ต่อชีวิตคนเราเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากช่วยกระตุ้นความคิด พัฒนาสมอง ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ ให้ความรู้ในด้านต่างๆ จากผลวิจัย เอ็ม อาร์ ไอ พบว่าการอ่านยังช่วยให้มียังช่วยให้สมองมีความมีการทำงานที่ซับซ้อนมากยิ่งขึ้น และมนุษย์ต้องการอาหารเพื่อบำรุงสมอง ฉันใดสมองของมนุษย์ก็ต้องการหนังสือเพื่อเป็นสารอาหารบำรุงสมองค่ะ นอกจากนี้การอ่านยังช่วยให้ฝึกสมาธิ มีความสงบแก่จิตใจ มีประโยชน์ในการลดความเครียด ความวิตกกังวล อีกทั้งยังให้ความบันเทิง เพลิดเพลินไม่รู้จบอีกด้วย หากผู้ใดไม่นิยมการอ่าน ไม่ว่าจะเป็นการอ่านจากหนังสือ หรืออ่านจากสื่อในรูปแบบใดก็ตาม อาจทำให้คนผู้นั้นขาดประสบการณ์ในการดำเนินชีวิต เนื่องจากไม่มีการเรียนรู้ การจินตนาการ หากอ่านมากก็ยิ่งรู้มาก หากอ่านน้อยก็ยิ่งรู้น้อย และหากไม่อ่านก็ไม่รู้สิ่งใดเลย ส่งผลกระทบโดยตรงต่อทรัพยากรของมนุษย์ของเรา ดังบทประพันธ์หนึ่งจากบทความเรื่อง ฉันชอบอ่านหนังสือ ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนร ชสุดา สยามบรมราชกุมารี ความว่า หนังสือนี้มีมากมายหลายชนิด นำดวงจิตเริงรื่นชื่นสดใส ให้ความรู้สำเริงบันเทิงใจ ฉันจึงใฝ่ใจสมานอ่านทุกวัน มีวิชาหลายอย่างต่างจำพวก ล้วนสะดวกค้นได้ให้สุขสันต์ วิชาการสรรมาสารพัน ชั่วชีวันฉันอ่านได้ไม่เบื่อเลย ขอบคุณค่ะ